สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสอนทำปกคลิป YouTube กันนะครับวันนี้ได้วิธีมาใหม่นะครับก็คือให้ เอ ไอ สร้างไปเลยนะครับ Canva นี่เขามี เอ ไอ ทำปกให้ด้วยนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้ keyword ให้มันแบบ ง่ายนิดนึงเพราะว่า เอ ไอ ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราใช้แอป Canva นะครับเพื่อนๆเปิด Canva มาเลยเด้อ อันนี้คือ Canva นะครับผมเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เพื่อนๆมาที่หน้าแรกก่อนก็คือหน้าหลักหน้าแรกตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปเลือกที่บนบนซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนตรงมาข้างล่างครับค้นหา F เห็นไหมครับ F ตรงนี้กดเข้าไป เจอแล้วครับ Text to Image Text to Image นะครับแค่ พิมพ์นะครับแล้วสิ่งที่คุณต้องการก็จะออกมาโลดแล่นนี่อ่ะลองกดปุ๊บ แล้วก็ถามว่า ใช้ดีไซน์ที่มีอยู่เดิมหรือเปล่าหรือว่าดีไซน์ใหม่นะครับเดี๋ยวเราเอาดีไซน์ใหม่แล้วกันนะนี่กดเลยปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเป็นปก YouTube เนี่ยกำหนดเองไปเลยครับ หรือว่าถ้าเป็นโซเชียลแพลตฟอร์มไหนก็ลองเลือกได้เลยนะครับมีบอก แต่ว่าเดี๋ยวผมพิมพ์ตรงนี้กำหนดเองนะฮะไปหนึ่งเก้าสองศูนย์ เก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับอ่าดีไซน์ใหม่กดเข้าไปเลยปั๊ว รอแป๊บนะฮะอันนี้ความเร็วอยู่ที่มือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับซึ่งอ่ะมาดูตรงนี้ตัวเลือกกันนะครับนี่ เราสามารถพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับพิมพ์ข้อมูลตรงนี้ได้เลยว่าอยากได้อะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ สามารถเลือกสไตล์ได้เนี่ยเขามีให้ดูเอาสไตล์แบบไหนนะครับอ่ะสมมติเอาอนิเมะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับ เลือกเลยถ้าเป็นปก YouTube ให้เอาแนวนอนนะครับ ถ้าเป็นพวกโซเชียลอื่นๆเนี่ยก็เลือกตรงนี้ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแนวตั้งเอาแนวนอนซี่ปก YouTube นะครับทีนี้เป็นอนิเมะย้อนยุคใช่ไหมเราก็จะพิมพ์คำว่าอ่ะเดี๋ยวลองตัวอย่างตรงนี้กดเป็นตัวอย่างได้ดูว่าเขาใช้ภาษาแบบไหนนะครับเนี่ยดอกคิงโพเทียมีรายละเอียดบนฉากหลังสีดำอ่ะก็ได้หรือว่า background แนว surreal รายละเอียดชัดสีสันสดใสอ่ะโอเค อ่ารูปปั้นกระต่ายสีทอง background สีแดงอ่ะโอเคเอานี้ละกันเพื่อนๆเนี่ย พิมพ์ประมาณเนี้ย ให้ เอ ไอ มันเข้าใจแล้วก็เลือกตรงนี้ด้วยนะครับว่าเอาภาพแนวไหนผมเอาเป็นอนิเมะย้อนยุคอ่ะลองกดดูก่อนแล้วก็กดสร้างรอแป๊บนะครับ มันจะทำมาให้สี่รูปนะครับตอนนี้ยังฟรีอยู่แต่ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะไม่ฟรีก็ได้นะครับตอนนี้ยังฟรีอยู่นะครับเพราะว่าบางอันมันก็ไม่ได้สวยมากนะครับบางอันมันก็ เอ ไอ มันก็วาดเองอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ กระต่ายมีสองหู นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมผมว่าไม่สวยอ่ะอ่ะลบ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 เอาใหม่ เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่เป็น สมมุติเราเอาเป็นเรื่องของสอนแต่งรูปใช่ไหมแล้วก็ เด็กผู้ชาย กำลัง แต่งรูป ด้วยมือถือ อ่ะผมลองพิมพ์อย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆก็จำไว้ว่าเวลาใช้เนี่ย มัน มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพื่อนๆอาจจะเอามาประกอบกับรูปอื่นๆนะครับ แล้วก็แต่ง เออ อันนี้ได้ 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 อันนี้ได้รูปเด็กผู้ชาย นี่นี่นี่ เออ เฮ้ย อันนี้รูปอะไรอ่ะ อันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ กดเข้าไป นี่ครับ เวลาเราขยายเนี่ยมันจะพอดี เพราะว่าเราเลือกแนวนอนไว้เห็นปะ พอดีเลย เป๊ะ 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 นะฮะ โอ้ นี่เลยเห็นปะ ประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆก็ สามารถที่จะ ตกแต่งใหม่หรือว่า ทำรูปต่อก็ได้นะครับ หรือว่าจะสร้างใหม่นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย เราก็ถ้าเป็นสูตรผม ผมก็จะพิมพ์ข้อความนะครับ พิมพ์ข้อความใส่ไปเลยนะครับ พิมพ์ข้อความใส่ไปเลย อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ สมมติข้อความแบบนี้ใส่ไป เอาอันนี้มันมองไม่เห็นขออีกที เทคสอง อ่ะ คำว่าอะไรเดีย อันนี้แล้วกัน ฟรี เดลิเวอรี่ อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ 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 เปลี่ยนตัวหนังสือ หรือว่า เราอาจจะไปใช้องค์ประกอบเพิ่มนะครับ เนี่ย ก็ไปลองเลือกองค์ประกอบมาเพิ่ม อ่า ลองแปะข้อความเข้าไป แปะ อะไรเข้าไปให้มันแบบเป็นสไตล์เรานะครับ เอามายำๆกันนะครับ เนี่ย ประมาณเนี้ย ก็ได้ปกแล้ว ตัวอย่างให้ดูนะว่าประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องเอามา adapt เอามา เอานู่น เอานี่มายำ เปลี่ยนนู่น เปลี่ยนนี่นะครับ มันก็สวยดี หลังๆผมก็จะใช้แบบนี้แหละ มันประหยัดเวลานะครับ เวลาเราได้ทำในมือถือนะครับ อ่ะ ง่ายไหม ถ้า ถ้าชอบแล้วก็ปรับแต่งได้เลยนะครับ Canva ใครอยากให้ผมสอนละเอียด คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมสอนให้นะครับ ตอนนี้กำลังกลับมาทำคลิปยาวแล้วไม่รู้ว่าจะชอบแบบไหนกัน เพราะว่าช่วงนี้นะครับ YouTube โลกทุกคน ดิ่งหมดครับ กระแสดิ่งหมดเลยครับ ยอดมันน้อย คนดูน้อยลงไป TikTok กันหมดนะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ กดบันทึก กดเซฟได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ผมมีลิงก์นะครับ Affiliate Program นะครับ เพราะว่า YouTube เอ่อ เงินแทบจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีลิงก์นะครับ สำหรับสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถเข้าไปเก็บคูปอง เก็บส่วนลดแบรนด์ Shopee สินค้า Lazada แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ผมทำ Affiliate Program ก็จะเป็น Asset Trade นะครับ สามารถเข้าไปสมัครบัตรเครดิต เข้าไปซื้อพวกประกันรถยนต์ได้เลยนะครับ ของแท้หมดเลย กดลิงก์เข้าไปแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ ผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ